อ่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแข่งกันยิงธนู สิบสองสิบสองนัดใช่ปะ
ครับ
สิบสองต่อสิบสองนะ ใคร เดี๋ยว เราเอากี่นัดดี ทำอะไร
ก็เอาหมด หมดแม็กนั่นแหละ
<laughs>
<chuckles> ตอนนี้กำลังทิ้งระเบิด
เอ้ย เจอเอ้ย เห็นอันนี้ด้วย มันเห็น
อะไร <chuckles> เห็นหำเหรอ?
<laughs> ไม่อยากจะพาก เออ <laughs> ไม่อยากจะพาก ให้ ให้ ให้ทุกคนดูเอง
อ้าว ลูกธนูไปไหนเนี่ย
<laughs> อยู่นี่ธนูอยู่พื้น
อา
นี่ธนูอยู่พื้น
อามามาครับ มา ๆ ๆ
เดี๋ยวเรามาตกลงกันก่อน เราจะใช้อันไหนเป้าไหน
นี่แหละ ไอ้เป้าใหญ่เนี่ย ยุงยิงให้ได้สีเหลืองอะ
อ่ะ สีสี สีเหลืองกี่คะแนน เอางี้
สิบ
ไม่ มันเยอะเกิน มันบวกยาก เอาสีเหลือง สาม เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เอา
<chuckles>
เอาสีเหลืองสอง สีแดงหนึ่ง นอกนั้นศูนย์หมด โอเคป่ะ ให้บวกง่าย
อา สีเหลืองสองแดง
ๆสองอ่าแดงหนึ่งนอกนั้นศูนย์
หนึ่งนอกนั้นศูนย์
โอเค แล้วเราจะยืนกันที่ไหน
นี่เลย ชิดนี่เลยเปล่าล่ะ
อุ้ย แบบหันหันชิดเลยเหรอ
เนี่ยชิดนี่เลย เออ หันหลังชิดเลย
อ่าได้ได้ โอ้โห ไกลจังวะ จะเข้าปะเนี่ย <laughs>
อ้าว ก็ ก็ต้องมีความท้าทาย
อ่ะ เอาก่อนเลย เดี๋ยวเขาดูให้ เอาก่อน เอาก่อน
อา โอเค หนึ่ง สอง ง้าง โอ้โฮ ยิงยากนะเนี่ยต้องการอะ
เอา
เพราะ เพราะว่าเวลาเราง้างเนี่ยเป้าจะหาย
ใช่
อุ๊ย
เฮ้ย ไม่มีเลย
ยิงไปไหนอะ
<laughs>
นี่มันอยู่นี่ อ๋อ โอเค ไม่ได้ยิงนานลืม ธนูมันไม่ต้องกะเยอะ โอ๊ย ไม่ได้คะแนนเลยว่ะ
โอเคไม่ได้คะแนนศูนย์นะครับ เอาที่หนึ่ง ทำไงนะ เล่นไงนะ
กดค้าง กด กดคลิกซ้ายค้างแล้วก็ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกดมุมมองก่อนเนาะ
กด En Enter ก่อนให้มันมอง
เฮ้ย
First person
แล้วก็คลิกคลิกเฉยๆใช่ไหม
ก็คลิกค้างเลย คลิกค้างแล้วก็ แล้วก็ปล่อยอะ อ้าว <chuckles>
เฮ้ย <laughs>
เลด เหมือนกันครับ ไม่ได้คะแนน
เฮ้ยแต่แต่ว่า
ไปไหนแล้วอะลูกอะ
แต่ว่าเมื่อกี้คือชี้แบบโดนเป้าเลยนะ นี่ไงอยู่นี่เจอละ
อา เก็บครับ
ทำไม
ไม่มีใครได้คะแนนไปครับ
อ่ะ
อันนี้ รอบนี้โอมได้แล้ว ได้ สอง อะ ปึ๊บ ปิ้ว เฮ้ย
ได้ศูนย์ครับ ไม่โดน ไม่ ไม่ ไม่โดนเลยทั้งสีแดงและสีเหลือง
ยิงยาก
อุ้ย ในในนี้มันมองไม่เห็นน่ะ
ๆ ดีๆ ๆ ก็เขยิบมาให้มันมองเห็นสิ
มันมองไม่เห็น
นี่เออประมาณนั้นแหละ มองเห็นนะ
ในเนี้ยมันมองไม่เห็น
<chuckles>
อ่ะ มันมีแต่ป่าไม้อ่ะ
ก็เขยิบให้มันมองเห็นสิ <chuckles>
<laughs>
มันมองเห็น นี่มาอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย เออหาจุดที่มันมองเห็นสิ
โอเค ได้ละได้ละ เมื่อกี้ผมว่าผมโดนมันไม่โดนอ่ะ เอาใหม่นะ
เฮ้ย <chuckles> ยิงไปไหนอะเมื่อกี้แบบไม่ได้ไม่ได้ตรงแบบว่าไม่ได้ตรงๆอะเหมือนเหินขึ้นไปบนไหนไม่รู้อะ
เฮ้ยทำไมมันยิงยากจังวะ
อะไรอะ ไม่มัน ดูเป้าอ่ะเวลาเราง้างแล้วเราก็จินตนาการเป้าไว้
ทำไมไม่เห็นเลยอ่ะเอาเก็บไปแล้วเหรอ
นี่ดูอมจะยิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอมไม่ได้เก็บ เหินไปไหนก็ไม่รู้ ปึ๊บ เฮ้ยโดนสีเหลือง
เฮ้ยสีแดงได้หนึ่ง
นี่เป็นไงอมเทพ
โอ
คน้เทพยังไงก็ยังคือคือเทพ
คนได้หนึ่งคะแนนแล้วอ่ะ ทำไมนะทำไมมันไม่
อันนี้ยิงไปกี่ยิงไปสามครั้งแล้วเนี่ยอมได้หนึ่งอะนะ
เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยว มันมีตรงจุดขาวๆเล็กๆใช่ปะ
ใช่
เขาว่าเขาตรงจุดนะ เนี่ยตรงจุดเลยอะลอง หนึ่งสองสาม
อ่า
ไปยังอะ
ยิงเร็วจังโอ้โหได้ศูนย์คะแนนครับโดนสีขาว
รอนั่นน่ะก็มัน หรือว่ามันต้องใช้ใจสัมผัสวะเนี่ยโอ้โห
ไม่มันมันต้องมันก็ต้องใช้กะแล้วก็ใช้เซนส์อ่ะอ่าพูดไงดีอ่ะ
สามรอบแล้วใช่ปะ
นี่ดู สามรอบละ
อ่าต่อไปเดี๋ยวเขาว่าขยับดีกว่าขยับขยับขยับมาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
<chuckles> อ่าตรงนี้ตรงตรง
นี่นี่นี่ตรงนี้เลยอะ
ดอกไม้สีสีขาวเฮ้ยเหมือนดอกอันนั้นเลยว่ะ
เออ
นี่นะจุดจุดยืน
เออ
หนึ่งสองฟึบ นี่สีเหลืองอม โอ้โหสีเหลืองจริงด้วย
โอ้สามคะแนนแล้วว่า แม่นจังวะ
แน่นอนครับ คุณมันประสบการณ์ยังน้อยคุณจะมาเปรียบเทียบกับผมไม่ได้ผมฝึกมาเยอะแล้ว
เนี่ยของมันมีจุดขาวๆเล็กๆใช่ปะของเขาก็ว่าเขาแบบ
ใช่
ได้นะ
<chuckles> มันก็ไม่ใช่จะ <laughs>
อยู่ไหน
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันไม่ได้อะมันไม่เข้าเลย
มันอยู่ที่ธนูเปล่าวะก็ไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่คนยิง ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อยู่ที่ธนูอ่าเอาผมได้สามมาแล้วครั้งสุดท้าย
อ่ะครั้งสุดท้ายไปเลย เอาดิ
โอ้โหสีเหลืองอีกแล้วเนี่ยเห็นปะ
จริงเหรอวะ
อ่ายิงยิงยิงมายิงมา <chuckles> ยิงมา โอ้ยิงไปไหนอ่ะ
เอาใหม่
ยิงไปไหนวะ
เอาใหม่ขอยิงหมดเลยเร็วๆออกมาออกจากเป้ามา
เดี๋ยวอมจะดูให้ เฮ้ยอันนี้โดนโอ้โหไม่โดนอะไรเลยโดนแค่เนี่ย
อะไร
แคนวาสมัน
อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองลงข้างล่างดิ
<chuckles> โอ้โห
อ่ะเอาขึ้นไปนิดนึง
ยิงไปไหนอ่ะ ฟิวฟิวมาผ่านหูอมอยู่เนี่ย
นี่นะ
เฮ้ยโดนสีฟ้าแล้วอ่ะเริ่มมีการพัฒนาอ่าโดนสีขาว
เอาแสดงว่าต้องเอาขึ้นสูงอีกนิดนึงสูงอีกนิดนึงสูงอีกนิดนึงอ่ะลองดู
โอ้ยโดนสีแดง
ไหนไหมแสดงว่าต้องขึ้นสูงอีกนิดนึง รู้ละ
เออเออเอออ่าโดนสีสีฟ้า
สีอะไร แสดงว่านิดนึงนิดนึงเอาไหมไหมพี่
เฮ้ยสีฟ้า
เอาแล้วเอาลงต่ำลงนิดนึงต่ำลงนิดนึงเอาไหม
สีฟ้าใกล้สีแดงมาก
เอาใกล้สีแดงแล้วต้องเอาลงนิดนึงงั้นนะเอาไหม
มา มาเก็บลูกธนูยิงใหม่เอ้ยสีแดง
เฮ้ยรู้แล้ว
มันยิงไม่ยากหรอกมันคือมันจะมีแบบ
โอ้โห
มันมันมันจะส่ายอ่ะเราก็ต้องลองกะเอาอ่ะมันไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เรายิงมันจะตรงที่ตามที่เราเล็งเลยมันไม่ใช่
ใช่ ใช่ไง
แต่ถ้ายิงใกล้อย่างเงี้ยได้อยู่เนี่ย
เว้ย
ใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็เข้า
เดี๋ยวเพิ่งเกมเดียวเองอ่ะหนึ่งละสรุปสรุปก็คือได้หนึ่งต่อศูนย์อ่ะต่อไปอีกสองเกม เหมือนเดิมเหมือนเดิมที่เดิมที่นี่ที่นี่
อ่า อ่าที่เดิม
เนี่ยอ่ะ
ปึ๊บอ่าผมได้สีเหลือง
เกม
นั่นโอ้โหแบบมาดูมาดูอ่ะเดี๋ยวว่าจะว่าโกง เห็นยัง
โอ้ได้สองแต้ม
ใกล้ก็เสร็จโอมดิเสร็จโอมหมดอ่ะ เราก็ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าฝึกยิงธนู อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สีแดงสีแดงสีแดง
อุ้ยได้หนึ่งแต้มโอเคพัฒนาพัฒนา
นี่
สองต่อหนึ่งอ่ะ
คือ เรียบร้อยสีเหลือง อ่ะสีเหลือง สี่ อ่ายิงมา จะดูให้ อุ้ยสีแดงครับ มามาเก็บมาเก็บ
สองต่อสี่ ผมเห็นผมเห็นความ ความพ่ายแพ้อยู่ข้างหน้าแล้ว
<chuckles> คือ เฮ้ยเหมือนจะโดนสีแดงอันนี้ โอ้ยสีเหลืองอะหก
ห้าปะ สีอะไรได้สีอะไร สีเหลืองเหรอหกแล้วดิ
สีเหลืองหกแล้วเนี่ย อ่ะยิงมาครับจะจะดูให้ สีแดงอีกแล้ว <chuckles>
โอ้สาม
เหลืออีกสองครั้ง
เอาไป เราน่าจะเอาธนูคนละสีนะมันมีปะ เอาไป
สีเหลืองอีกแล้วแปด
เอาไปเฮ้ยชนะแล้วแหละ
<chuckles>
<laughs> ชนะแล้วแหละ
ชนะครับชนะแล้วครับ
คุณ ชนะแล้วผมแพ้เป็นพระชนะเป็นมารครับ คุณเป็นมารมาร
สีฟ้า
มารผจญ
เฮ้ยโดนสีเหลืองแล้ว ไม่ต้องแข่งแล้วครับก็ฝึกยิงไปเดี๋ยวอุ้ยสีเหลืองอีกแล้วอุ้ย เต็มเต็มเลยเมื่อกี้โอ้โหหน้ามืดใครจะเป็นลม เย้เริ่มมีการพัฒนา ยิงเสร็จก็มาดูว่าโดนโดนกี่นัด
ที่เงียบนี่คือตั้งใจเนี่ยโอเคหมดละ
นี่อุ้ยโดนเยอะอยู่นะสีเหลืองอะ
โอ้เย้ทำไมตอนแข่งไม่เป็นแบบนี้นะน้องโอ้โหนี่เลยครับ
<laughs>
สุด สุดจัด
อย่าลืมถ่ายถ่ายรูปไว้ด้วย
ว้าว ครับ ว้าว
นี่นี่ถ่ายถ่ายโอมยืนคู่
เอาไว้แล้ว
อี พี นี้ไม่มีอะไรมากครับ ฝึกนักอ่าฝึกนักรบใหม่ยิงธนู เพราะเขายังอ่อนประสบการณ์ เราต้องเรียนรู้
ฮ่าฮ่าฮ่ายิงปืนปะล่ะ ยิงปืนปะล่ะ เดี๋ยวสำหรับ
ยิง
อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วไปเจอคลิปหน้าว่าเราจะเล่นอะไรกัน สวัสดีค่ะ